เกือบหลับแต่กลับมาได้โปรตุเกสเฉือนชนะเช็ก 2-1 แลกกันหมัดต่อหมัดตุรกีชนะจอร์เจีย 3-1 เดี๋ยววันนี้มาพูดถึง 2 คู่เมื่อคืนนี้ศึกยูโร 2024 ประจำคืนวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยคู่แรกเมื่อคืนนี้เป็นตุรกีนะครับเอาชนะจอร์เจีย 3-1 ซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้นะครับโอ้โหโคตรมันเลย เรียกว่าแลกกันหมัดต่อหมัดเลย ผลยิงฝั่งตุรกีมีเมอร์สมุนดู อาดากูแล แล้วก็เคเรมฮัสตูโกรกู ซึ่งต้องบอกว่าประตูของอาดากูแลเกมนี้โคตรสวยเลยนะครับแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำด้วย ส่วนคนยิงฝั่งจอร์เจียนะครับเป็นจอร์จมิคาลดัตเซ่ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้นะครับโอ้โหจอร์เจียพยายามสู้เต็มที่แล้ว โดยเกมนี้มีสถิติออกมานะครับนั่นก็คืออาดากูแลทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในศึกยูโรด้วยวัยเพียง 19 ปีกับ 114 วัน ซึ่งเจ้าของสถิติเดิมนะครับเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดในศึกยูโร 2004 นะครับโดยตอนนั้นพี่โดอายุ 19 ปีกับ 128 วัน คู่ต่อมานะครับโปรตุเกสเฉือนชนะสหรัฐเช็กไป 2-1 เกมนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหครึ่งแรกเนี่ยไม่ยิงกันเลย แต่ครึ่งหลังเนี่ยกลับกลายเป็นว่าฝั่งเช็กขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากลูคัสโพวอร์ดนะครับยิงนอกกรอบสวยงามเลยลูกนี้ แต่นำได้ไม่นานนะครับโปรตุเกสตีเสมอสำเร็จจากลูกทำเข้าประตูตัวเองของโรบินฮานาร์ดนะครับเป็น 1-1 จนสุดท้ายช่วงท้ายเกมโปรตุเกสมาได้ super sub อย่างฟรานซิสโกคอนซาริเซาซัดขึ้นนำให้ 2-1 นาทีที่ 90+2 เลยว่าเป็นประตูชัยเลยลูกนี้ โดยเกมนี้ก็มีสถิติออกมาเหมือนกันคนแรกแล้วนั่นก็คือเปเป้ทำสถิติเป็นนักเตะที่อายุมากที่สุดที่ลงเล่นในศึกยูโรรอบสุดท้ายที่อายุ 41 ปีกับ 113 วัน โอ้โหรู้ว่าเปเป้เนี่ยยิ่งแก่ยิ่งเก๋าเลยนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าพี่แกคุมแผงหลังโปรตุเกสได้อย่างอยู่หมัดเลย อีกหนึ่งสถิตินะครับนั่นก็คือสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งต้องบอกว่าพี่แกนะครับทำสถิติเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ในศึกฟุตบอลยูโรที่ลงสนามในรายการถึง 6 ทัวร์นาเมนต์ด้วยกันตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2024 เลยนะครับโอ้โหแล้วพี่แกนี่สุดจริงๆนะครับแล้วก็มาดูว่าทัวร์นาเมนต์หน้าเนี่ยพี่แกจะลงไหวอยู่หรือเปล่าสำหรับโรนัลโดนะครับและนี่คือผลการแข่งขันและก็ประเด็นน่าสนใจในศึกยูโร 2024 ประจำคืนวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็เรียกว่าจบแล้วสำหรับรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกนะครับส่วนคืนนี้นะครับมาที่รอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 กันบ้างนะครับคืนนี้ 2 ทุ่มเป็นโครเอเชียเจอแอลเบเนียกลุ่ม B และช่วง 5 ทุ่มนะครับเยอรมันเจอฮังการีกลุ่ม A แล้วก็ดึกสุดตี 2 เป็นสกอตแลนด์เจอสวิตเซอร์แลนด์กลุ่ม A นะครับก็รอติดตามกันว่านัดที่ 2 รอบแบ่งกลุ่มทีมที่ยังไม่มีคะแนนเนี่ยจะทำคะแนนได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันนะครับ